โอ้ย ไอ้สวยครับท่านผู้ชม ไปนู่นแล้วครับ ผลงานของนักกุ้งนะครับวันนี้
เบ็ดเขาเบ็ดเขาครับ
ตัวแรก
หมดละอ่ะ
ยอนนักกุ้งยอนเบ็ด นั่นแหละเรียบร้อย ไอ้ป่าครับ
นี่ ดูครับดูครับดูครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
ดูครับ
เกินศอกครับตัวนี้ โอเคครับผม อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมนะครับยินดีเข้าสู่ช่องเชฟดุ๋ยสายล่านะครับ ก็วันนี้ ได้รับการบอกกล่าวจากน้าโอ๊ตนะครับ น้าโอ๊ต เฮียตกปลา อะไรนะ อะไรนะปลาน้อยเหรอ
พูดกันนู่น
โอ๊ตปลาน้อยนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับอำเภอ อยู่บ้านแม่มอกนะครับ อยู่อำเภออะไรนะทุ่งทุ่งเสลี่ยมอ่ะ
อำเภอเถิน
อำเภอเถินเนาะ
ครับจังหวัดลำปาง
เออ อยู่ในเขตอำเภอเถินนะครับอยู่จังหวัดลำปาง อ่างเก็บน้ำนี้นะครับก็กลับบ้านมาก็เลยพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือนะครับมาอยู่อ่างเก็บน้ำแม่มอก เนื่องจากน้าโอ๊ตแนะนำให้มาตกที่นี่นะครับก็เลยมา สัมผัสบรรยากาศ ที่หมายกันนะครับก็เราเดี๋ยวเรามาดูหมายกันเลยนะครับสำหรับหมายนี้ ก็ นี่นะครับ หมายเราจะอยู่ข้างสปริงเวย์นะครับ สันเขื่อนแม่มอกเลยนะครับ เป็นหมายที่ ทีมงานน้าโอ๊ต จัดการและดูแลนะครับก็เชฟดุยเอาวันนี้เชฟดุยเอาชุด สายหวานแอบโหดมาครับ ก็มาทั้งหมดหกคันแล้วก็ทีมงานก็ อันนี้นักกุ้งนะครับ ออกทริปด้วยกันก่อนหน้านี้บ่อยนะครับ ก็มากับนักกุ้งก็มากับทีมงานน้าโอ๊ตอีกคนนึงนะครับ แล้วก็ น้องชายครับ กระบี่มือหนึ่งเหมือนเดิมครับ นี่ก็คือฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นสปริงเวย์นะครับเนี่ย ทั่วเลยนะครับเป็นสปริงเวย์แล้วก็เป็นคันแลมอ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ ก็ เมื่อกี้ ช็อตปลากินก็ตัวแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็ โอเคครับผมเพิ่งจะตีเบ็ดลงไม้แรก แต่ของเขา น้าเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเอ่อน้าเขาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็กินของเขาไปละ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูปลาเราบ้างครับโอเคครับผม ลุยกันเลยครับ
ก็เลยว่าปลาละ ไหว
ไปแล้วกดไปแล้ว
เฮ้ย
อยู่ป่ะ อยู่
มาอยู่ ไอ้อย่างวะก้มไป
อยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะ
ก้มไปแล้ววัดไม่ติดอ่ะวัดไม่โดนป่าเลย
พูดอ่ะ มันตึกหัวหันอ่ะตูบเลยอ่ะ อ๋อ
ไม่เป็นอะไรสักอย่างเลย
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวติดต้องอย่างที่ต้องเคยโดนไอ
กุ้งสวยแต่ไม่ได้ตัว
เออมันตะวัดโดน เออแต่วัดโดนตอง
สงสัยไม่โดนป่าไม่โดนปาก โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้กดไปหนึ่งตัวละของเชฟดุยไซล่า <laughs> วัดไม่ติดปลาครับ งงเหมือนกันปลามันใช้อะไรกินโอเคครับผมลุยกันต่อ ครับผมตัวแรก ตัวแรก ดักกุ้งจัดแล้วครับ ปลาออกขวาเดินขวาครับปลาลอยบนหมด ปลาออกขวาเดินขวาอ่านั่นแหละยืดยืดยืดลองนี้ก่อน
คันคันนั้นคันนั้นสิงเออ
เดี๋ยวนะกูพันหลายคันอยู่ นะกูเดี๋ยว พันสามคัน
โอ้หลายคันเลยหลายคันเลยแหละ
ทางนี้ไอ้กูมามาเข้าร่องนี้มาเข้าร่องนี้เดินเข้า
ก็คันนี้มันออก
เดินเข้าไป เดินข้ามไปเลยแล้วก็
ไอ้ผมข้าม
เบ็ดลอดอ่านั่นแหละ อ่าแล้วเบ็ดลอดลงไปข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่าเบ็ดลอดไปลอดไปอีกลอดต่ำๆเออนั่นแหละเดินไปเลย เดินไปขึ้นดุน
เป็นรอดลงนี่ตังค์นี่เหรอวะ
นักกุ้งมาแย่งวัดป่าเขา โอ้ย ขออภัยท่านผู้ชมนะ โอเค นั่นแหละปั๊มได้เลย
ได้ปวดแขนเว้ยเบ็ดเขาก็ยังดี
ต้องปิดเบรกตายๆหน่อยเออ เบ็ดเล็กใช่ไหมโอ้ใส่ใส่หลีดเล็กอีก นี่นะครับท่านผู้ชม น้องปลามาแล้ว น้องเข้ามาแล้ว หมายไตโอ๊ตนะครับ
ไอ้คันนี้ก็ใส่ยอนด้วย
เออเออเป็นยังปล่อยเลย
เมื่อกี้มันยังตึงๆอยู่เลย
เหรอ
ย่อนแล้วอ่ะ
อืม เบ็ดไปเบ็ดลงอีก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตึงคันนี้แล้วล่ะ ตึงคันนี้ละ เดี๋ยวมันกวกขึ้นบน อ่ะตึงละนะกุ้ง
จะหมด เรื่องสุดท้าย
เบาๆครับเบาๆ นักกุ้งพยายามอย่าเอาปลายเบ็ดไป ติดต้นใบไม้นะเดี๋ยวใส่เอ็นมันพันใบไม้แล้วเอ็นไม่ลอยไหลนะ
ย่อย
โอ้ย ใสสวยครับท่านผู้ชม ไปนู่นแล้วครับ ผลงานของนักกุ้งนะครับวันนี้
เบ็ดเขาครับเบ็ดเขาครับ
ตัวแรก
หมดแล้วอ่ะ
ยอนนักกุ้งยอนเบ็ด นั่นแหละเรียบร้อย อ่าครับเรามาดูปลากันเลยครับตัวแรก ตัวที่สองแล้วครับของวันนี้
เบ็ดเบ็ดเบ็ดเขาครับเบ็ดเขาครับ
นี่ครับดูสายปลาครับ
ขาดอีกแล้ว ตัดปุ๊บขาดปั๊บ รีบแล้วเนี่ย
ดูสายปลาครับ
ดูครับดูครับดูครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
ดูครับ
เกินศอกครับตัวนี้ โอเคครับผมลุยกันต่อครับตัวที่สองมาแล้วเดี๋ยวตัวที่สาม
น้องให้ป่านินกันมา ได้สอง
หน่อย อยู่ อยู่ จริงครับท่านผู้ชม
เอาให้เอา
ไปลูก
โดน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 แล้วกูอย่าตีเอง หย่อนเอ็นให้หมดนะ
ครับไม่เอาเปิดไปแล้วครับ
หย่อนหย่อนเอ็นให้หมดเป็นแล้วหลอกทุกขันเลย โอ้ย มาเด้อ ตัวแรกของเชฟดุ๋ยสายล่าโอ้ย ไซส์ไม่ใหญ่ นี่ครับ เป็นปลานวลจันทร์นะครับ ไซส์สวยๆ ตัวนี้ก็ สองโลแล้วครับท่านผู้ชม สวยๆเลย ปลานวลจันทร์นะครับท่านผู้ชม ตัวจะยาวๆเรียวๆเกล็ดจะไม่แดงครับเกล็ดจะออกขาวๆ ได้แล้วครับโอเคครับผมท่านผู้ชม ลุยกันต่อครับ ไปอยู่แม่เลี้ยง อยู่แม่เลี้ยงตั้งสองวัน
พี่ว่าเชียงใหม่นะพี่
อ๋อ
แน่ดีเชียงใหม่แน่
อ๋อไอ้เจ้าไม้ที่อยู่ใหม่ฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย อ๋อมันได้สองตัวว่ะ
ครับได้ไปยี่โซกยี่โซกกับแต่ไหน
อยู่ อยู่สามสี่วันได้สองตัว
ตรงนี้
เอาเอากล้องเอา
เอายกกล้องไปก็ได้พี่
เอายกมาเลยยกขาขาตั้งเลย ยกยกยกบิด ตึ๊กตึ๊กตึ๊กขัน ไว้ตึ๊กไว้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กขันนี้ตึ๊ก เอ๊ะ เรียบร้อย
ได้ป่ะ
ได้แค่
ได้กล้าได้
ไอ้หันลบไอ้เกิดมาใจเฮ้ยอยู่ตรงไหนของ ลบนี่สองหลัง
เอาไปแล้วดู เอาไปแล้ว
มาได้เอาไป
อ้าว
มึงอยู่นี่สองหลัง
สองหลังอยู่เนี่ยน่ะ
ไอ้หันเกแม่เก
มาครับท่านผู้ชม
เอ๊ะบอกใจว่าเปิ้ลเอาไปแล้วแบบเพราะว่ามันคงมีทุ่นลอยอยู่อะ
ไปสี่ได้อยู่
หลุดพอดี มาท่านผู้ชมมาดูเลย ตั้งอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มันย้อนเสียงหน่อย ตัวนี้สามกว่าสี่ สายใหญ่เลยครับท่านผู้ชม <laughs> กดเน้นๆสวยๆ โอเคครับผมลุยกันต่อครับตัวที่สองเรามาแล้ว ปลากินเบ็ดนักกุ้งครับท่านผู้ชม
มาแล้วนะกุ้งมาแล้ว
กุ้งมาแล้ว จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูปลากันนะครับ
ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวก็หมด
ไปดีไหมเนาะ
ไม่ต้องกลัว เบ็ดมันขอน้อยเฉยๆเลยไม่อัด ก็เลยตึง
คดีใช่ไหม ไซส์สามไซส์สี่เลย
ปักกระบาลไปตัวเนี้ย
กุ้งเบาๆด้วย กุ้งเบาๆด้วย นักกุ้งต้องเดินถอยหลังมาอยู่ข้างหลังครับ งั้นปลาเข้าหาสวิงลำบาก เรียบร้อยท่านผู้ชม
ตีเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวน้องน้องน้องเดินเดิน
เดินอ้อมมาขึ้นตังไอ้พี่ เออนั่นละอ่ะขึ้นเพชรเลยขึ้นดีเลย อ่านักกุ้งรับ
นี่นี่ไอ้ดูพอนี่ดูดูนี่
สี่กว่า
โอ้ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยอะ
เออตี ตีขึ้น
นี่ครับท่านผู้ชมจากของผมมาเมื่อกี้ ไซส์ใหญ่ อาตะกุ้งถือปลาโชว์หน่อยครับ
เนี่ยสี่
เอ๊ะ
ดีกว่าแน่นอน
อืม
ใสสวยครับกุ้งยืดไปมาใกล้ๆเลย สุดโหยสุดจัดครับผมเหยื่อเชฟดุยสายล่า เย่ครับผมครับวุ่นวายแล้วครับท่านผู้ชม กินดีตอนเช้าพอสายๆมาเงียบนะครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นนะครับป่าเพิ่งเข้ามากิน
เลยล้มเลย ไปน้อยแล้ว
ไปน้อยไปน้อย
ไปน้อยไปน้อย
โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เอาแล้วต่อเด้อต่อเด้อ
ต่อเด้อ
มันมาอีกแล้ว
อืมป่าน้อยจะเตะ
ไปน้อยไปน้อยไปน้อย
อืม
ติดปูวงมาทำงานเลยไหมนะ
ฮะ
ติดปูวงมาทำงานเลย
ว่ากระดิ่งดังด้วย เย็น
สาว
ตอนนี้กำลังกุ้งกับน้องปลากำลังสู้กันนะครับท่านผู้ชม
บอก ไอ้อามสักใส่เสื้อแดงเนี่ย เอาลอยแล้วอาม ลอยแล้ว
จะไม่หย่อนนะ
ยัง
รอเอาหัวเข้า
หันเสื้อแดงกัน
พี่เมื่อกี้ของพี่ก่อนไม่ใช่กับป๋า เอาแห่งมาฟัดเออเมื่อกี้แล้วเอาแห่งมาฟัดลืมไปลืมไป
ให้อย่าตัวนี้ละ
เอาแห่งมาฟัดพี่
ตัวนี้ละ
สไตล์พี่ได้เหรอมันเอาแห่งมาฟัด
แห่งมาฟัด
เออ แน่ตัวนี้หรอแต่อันนี้ฟัดผิดจุดเลย
เออเต็มปากเลยเว้ยตัวใหญ่เลย
เนาะ
ปะน้อยพี่ตะกี้ว่าอะไรก่อนปะน้อย
ปะนี้ปะนี้ เอาละลอยละ
อย่าไปคนเลิกไอ้นิ่งพออยู่หันไหม
เอา
ย่อน
ยัง พอหลายๆลงเอา
ขอเดียว
พอเดียวนะ
ไอ้นิ่งพออยู่นะก็ก็เอาเป็นลุง
ลอยแล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวเข้าเราหัวเข้า
เอ๊ดูสีดูสีแดงนี่เข้าทางซ้ายหน่อยเจ้ามาขวา เจ้ากินขวา มาซ้าย
เอาละไอ้ทีนี้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออเขา
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ฝีมือนักกุ้งครับ
พี่อันนี้เอาแห่งปลาได้
อันนี้ติดแปกว่าติดหางมาดู
เฮ้ยไส้ฉี่กันนี่เฮ้ย
ฝั่งนี้มีแต่
เออ เฮ้ยไส้ฉี่เลยเฮ้ย โอ้โหสุดยอด ไส้ฉี่เลยเนี่ย
แม่งยิงพอแต่บ่รับแล้วพุ่น
ไซส์สี่เลย ได้โอ้ไปได้เดี๋ยวกู เออ
เรียบร้อยพวกแหน่แล้วมันห่อนนี่แหน่มันก็เอามากินตอนมันใช้นิ่งแหม
อืม ไซส์สี่เลยเหรอนี่
ตอนมันใส่กระบอกมา
จะได้
เนี่ยเขาเล่นไซส์สี่สองตัวเลยว่ะ
ยาว เออโอ้
เออ เข้ามาทีหลังเขาดังกว่าเราเว้ย
เออ
เออได้แต่ละตัวใหญ่ทั้งนั้นแหละ
ได้ไซส์สี่สองตัวแล้วเนี่ย
นั่นเอาเต้ละ เอาเต้ละ
อานะกุก
โดนแต่ละตัวนะกุ้ง
สี่ขึ้น สี่ขึ้นอืม สี่
ผลงานนักกุ้ง
สายสวยสายสวย
เบอร์สี่ก็เบอร์สี่ก็ต่ำหน่อย
นะครับตัวนี้
เอา
เอ้ย
เข้ากองไฟอีกเลย
นะเบียดเนี่ยนะ
ก็โอเคนะครับผม
ไหนไหนเดี๋ยวเอาอยู่
หลังจากที่หยุด
เอาไทยใหญ่อยู่
ยาวๆมา หยุดกินยาวๆเลยนะครับกิน
เหมือนเข้า เหมือนเข้ากับกู้โอ้นู่นนู่นโยน
เฮ้ย
กินตอนสิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็มากินอีกทีสี่โมงเย็นเลยนะครับ
เนาะโยนเยอะ
ก็โอเคครับผม เดี๋ยว ส่งงานตอน ท้ายคลิปเลยนะครับ
เจ้ากลัวมันจะกลับง่าย เออนะ ก็เฮ้ย แชมไปหมดแล้วเออเออของเขาแชมไปหมดแล้วเหลือแต่คือขี้เหอะไง เดี๋ยว ไอ้ข้าการอะไร เฮ้ย
อารมณ์ดีเจ้าต้องแหมเจ้า
บอกโอ้ยลมหายอ่ะ
ลงเขายกแปะขึ้นมาลุกๆแล้วน่ะ
เดี๋ยว
บวงตายบวง
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับทริปแม่มอกลอกลั่นกับหมาย
เนาะอืม
น้าอด ปลาน้อยนะครับ
อืม
ก็ทริปนี้เราได้ทั้งหมด แปดตัวนะครับเป็นปลานวลจันทร์ทั้งหมดเลย ไซส์สาม สี่ ห้านะครับ โอเคครับผม
ไอ้โอ๊ต
ก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับก็แล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไปนะครับหมายไหนเดี๋ยวเชฟดุ๋ยพาท่านผู้ชมไปอีกทีนะครับก็โอเคนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
เดี๋ยวไอ้โอ๊ตมาจากต่างประเทศแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟดุ๋ยสายล่าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่
อยู่วะ
อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ
นี่โอ๊ตนี่โอ๊ต
เรียบร้อยสำเร็จ
ไปไปเด็กอะจะไปถ่ายมาเร็วๆพ่อจะได้ให้
ไปไป มาเร็วๆพ่อจะได้ให้ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตป่าน้อยอะแล้วหมาแน่ไอ้โอ๊ตป่าน้อย
บอกได้โอ้ยเหรอ